สบายอยู่แล้ว
วันนี้เป็นวันเกิดของแม่ผู้ใหญ่นะครับ
ไม่มีข้อแม้ใดๆ
ครบสามสิบเก้าปีกับคุณถนอมพงษ์ เอฟ ซี นะเกิดวันเดียวกัน
ค่ะถนอมพงษ์เกิดไอ้วันที่แปดเหมือนกับแม่ผู้ใหญ่เลยค่ะ
นะแปดพฤษภาคมวันเดียวกัน
และคนก็ส่งกระเป๋ามาให้ผู้ใหญ่นะคะ แม่ผู้ใหญ่ด้วยกระเป๋าโค้ดเลยค่ะ
ป๊าด
กระเป๋าใส่เงิน
แม่
ต้อง
แม่
ต้อง
แม่เกิดเดือนเดียวกับพี่จันหอมเลย
ขนเงิน
ค่ะ
เป็นที่สิบสองพฤษภา
อ้าวก็ไป Happy birthday นี่นี่นี่
แม่ขอให้แม่มีความสุข
หัวปี
ร้อง
นะฮะ
ค่ะ
เพลง
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ให้ไหม
ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
ค่ะอย่าเจ็บอย่าจนเฮงๆรวยๆนะลูกเด้อสุขภาพแข็งแรงเด้อ
เอ๊ะเราจะมีเป่าเค้กไหมเนาะ
ตอนเย็นนะคะคุณเสือเป่าเค้ก
ตอนเย็นมีเป่าเค้กเย
แล้ว
้
และอันนี้
ก็จะมีเลี้ยงขนมจีนด้วย
โอเค
มีน้ำ
นะฮะ
พรย้อนหลังได้ไหม
มะพร้าวด้วยนะคะน้ำมะพร้าวนี่มีที่มาที่ไปนะคะน้ำมะพร้าว
ได้ค่ะได้ได้ได้
ครับ
นี้
นะคะเป็น
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คือว่าน้ำทิพย์ของเทวดา
ภรรยาผู้ใหญ่บ้าน
ใครถวายน้ำมะพร้าวนี่ก็เงินไหลนองทองไหลมานะคะนี่ไหลหนีนะคะเศรษฐีร้อยล้านค่ะ
ครับ ครับ ครับผม
เพราะว่ามันมีน้ำน้ำทิพย์อยู่ที่นี่ แล้วก็เขาก็อยู่สูงมาก
ครับ
กองเงินเราจะเท่าต้นมะพร้าวนะคะสูง
ป๊
ค่ะ
เท่าต้น
าด
อันนี้ก็จะเป็นสะพานบุญให้กับคุณประนมกรนะคะ
มะพร้าวนะคะ
แน่นอนถ้าไม่ใช้
ทายกะนะคะคุณก็ให้แม่ผู้ใหญ่ถวายให้ค่ะ
จ้า จัดการได้เลยเนาะ
จ้า ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า
Happy Happy Birthday
ค่ะ
Happy Birthday Birthday
Happy birthday to you
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
Happy birthday
รับไปเลย
สันวันเกิด
ครับผมโอ้โหวันเกิดแม่ผู้ใหญ่
อ่านามพรศรี เงินนามหรือลาดใบสีนะครับสองนามสกุลนะครับ
ค่ะ
อ่า
อ้าวเด็กๆ
นามสกุลเดิม
มีเรื่อง
ก็
ขนมจีนกี่โมงเนาะขนมจีนน่ะ
สีนะเอา
ขนมจีนกี่โมง
ขนมจีนเหรอค่ะน่าจะเป็นเย็นค่ะเพราะว่าตอนนี้ทำไม่ทันหรอกค่ะ
สามีก็เป็นเงินนาม
อ๋อตอนนี้ไม่ทันแล้วนะ
คุณเสือ
ภารกิจหลายอย่างเนาะ
จ้าภารกิจหลายอย่างเดี๋ยวสักพักก็จะเอาข้าวไปให้คุณมานาอีก
ครับ ครับ
ให้ผู้ใหญ่แต่ละวันต้องทำภารกิจเยอะนะคะ
ครับรวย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 นะฮะ
เดี๋ยวต้องป้าคำสายก็
ขยันนะคะขอแม่เฮง
ฝากพ่อฟื้นด้วย
งานสาธารณะงานสาธารณะ
ใช่ค่ะใช่
วันนี้แม่แต่งตัวสวยมาก
ธรรมดา
ขอบคุณค่ะ
เลย
อ่าคนสาธารณะก็ต้องทำหมดทุกอย่าง
ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะทำหลายอย่างนะคะ
อ้าทนเอาความเราเอาความดีไม่หนีไปไหน
ใครบ้างแม่
อืม
คะ
อยู่ในมือเราของใครบ้าง
อันไหนจ๊ะ
แม่ไหว้นะ
กระดาษก็นี่ค่ะ คนเดียวที่ไม่เจออันนี้นะคะ ก็คือคุณประนมก่อน จ้ามี <laughs> พวงมาลัยมีอะไรหลายอย่างค่ะ แต่ว่าจะไปถวายให้เพื่อนนะคะ
วันนี้เป็นวันเกิดนะของแม่ผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็มีเอฟซีนะครับผม
แม่ขอตัวก่อนนะคะทุกคน
คุณถนอมพงษ์นะวันนี้เกิดวันเดียวกันด้วยนะครับผม
ค่ะ
คุณช้างน้อยอวยพรวันเกิด
เมื่อเช้าก็เลี้ยงข้าวเหนียวไก่ย่างตับย่างไปแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณช้างน้อยนะคะ แล้วก็ทุกคนเลยค่ะ
นะแล้วก็มีนะฮะ จะมาไหว้ให้กับคุณประนมกรต่อนะครับ
คลิปนี้ก็
สักการะองค์ปู่ปาริจิตนะครับ
อ๋อ เดี๋ยวจะยกมาก่อนค่ะ
ก็ถือโอกาสนี้นะฮะ
แล้วก่อนลูกหนูพร้อมเขา
เสือพาไปก็ขออวยพรให้แม่ผู้ใหญ่นะครับ
ยกมาเถอะ
จงมีแต่นะ
มาเถอะแม่มีขอบคุณค่ะคุณหนูนา
ความสำเร็จในชีวิตนะฮะทั้งเรื่องส่วนตัวกับ
เห็นแม่ไม่ได้มากก็เฮิรนมาต่อยขาจะตบแม่ก็ได้แม่จะเรายกมา
เรื่องเพื่อส่วนรวมนะฮะ เป็นร่มโพร่มไทรเนาะ
ดีละ
เคียงข้างนะผู้ใหญ่นิ่มนะฮะ
สำหรับคลิปนี้ก็
มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
ลงเพียงเท่านี้นะครับ รอคลิป
เอามาได้ลูกเอ้ยซื้อคนใดแม่ละลืม
สามสิบเก้าปีนะครับ
เนี่ย
ไหว้ให้ เอฟ ซี ต่อ
น้ำแข็งก็มาแล้วจ้ะ
สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับอ้าวเจ้าดื้อมาจากไหนเจ้าดื้อเจ้าดื้อมาทำอะไรเจ้าดื้อเอ้าเอ้า เอ้าวิ่งไปหารถน้ำแข็งแล้วเจ้าดื้อ
สมัยแต่ก่อนไม่มีน้ำแข็งมีแต่น้ำดื่ม
ออเดอร์ออเดอร์
วิ่งมาทำไมเนี่ยสรุปวิ่งมาทำไม ฮะสรุปวิ่งมาอย่างเร็วเพื่ออะไรเนี่ย อ่าอันนี้จบแล้วนะฮะคลิปนี้นะฮะขอบคุณนะครับ
พีซีด้านโน้นเนาะ